สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวบีวคนบ้านป่า สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบีวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวบีวก็สิพาพี่พาน้องพู้นแหละ ไปเฮือนสู่ขอบ่าวสาวพู้นแหละเนาะพี่น้อง ซึ่งทางฝ่ายหญิงเพิ่นก็เป็นญาติของสาวบีวเองเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ และเพิ่นเอาผัวใหม่แหละพี่น้อง แม่ฮ้างลูกสองเนาะ ว่าค่าสินสอดเพิ่นสิเท่าใดเนาะพี่น้อง สาวบีวก็สิพา FC ทุกๆ FC ทุกๆ ท่านเนาะ พู้นแหละลงไปฟังนำกันเนาะ ว่าค่าสินสอดเพิ่นสิเท่าใด สิแพงหรือบ่เนาะพี่น้อง ปาลงไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้สาวบีวก็ลงมาฮอดเฮือนญาติของสาวบีวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็พากันล้างผักเนาะ ล้างผักกินกับลาบบ่เจ๊
ใส่ลาบ ใส่
ไผ่บ้านไผ่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น
เพิ่นสิเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดกินหยังแหน่เนาะ บ่แม่นงานแต่งเด้อพี่น้อง งานสู่ขอบ่าวสาวเนาะ อ้ายสาวเยี่ย ตอนนี้สาวบีวก็ขึ้นมาฮอดเทิงเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ซอยซี้นงัว ซี้นงัวบ่หรือซี้นควาย เพิ่นสิลาบซี้นพี่น้อง ได้กินอาหารดีอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เว้าดอกเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เว้าค่าดองหั้นแหละพี่น้อง แต่เพิ่นยังพากันเฮ็ดกินอยู่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นพาขวัญน้อยเนาะพี่น้อง งานสู่ขอเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยิบขันหมากเบ็งเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นกระโตกข้าวแหละพี่น้อง นี่ก็สิมีผายผูกแขน <laughs> มีผายผูกแขนเนาะพี่น้อง โอ้ ต้มไก่สองโตเนาะ มีน้ำแน่พี่น้อง น้ำเขียว น้ำอัดลมมาแหละ เป็นพาขวัญน้อย พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอันเหยื่อข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นกระปุกเมี้ยนนี่ อันข้าวปุ้น น้ำมันพี่น้อง โอ้ย เต็มหม้อบักใหญ่พี่น้อง ผักที่เพิ่นล้างเมื่อกี้นี่หั้นแหละเนาะ อันนี้เพิ่นสิไว้กินกับลาบ แล้วก็เหยื่อข้าวปุ้นนำหั้นแหละ ทางนี้ก็สิเป็นอันทางฝ่ายหญิงเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็พากันอันซอยผักหั้นแหละเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ก็คนก็มาหลายแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็มาหลายแล้วเนาะพี่น้อง น่าจะครบแล้วเนาะบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นก็แต่งคันคอแล้วเนาะพี่น้อง ไขความปาก500,000เนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็สิเป็นแม่ผายทรายเนาะพี่น้องเพิ่นนับเงินอยู่เนาะเพราะว่าคันคอก็ไขความปากอะไรพี่น้องก็500,000เนาะ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็สิหับคันคอเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิหับคันคอไปมอบให้เจ้าโคตรหรือว่า เจ้าโคตรเจ้าวงอะไรพี่น้องเพราะว่าสวิวก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นประเพณีลาวเฮาเนาะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้รับเงินแล้วเนาะพี่น้อง เจ้าโคตรเพิ่นได้รับเงินแล้วเพิ่นก็สินับไปแหล้วเนาะว่าครบหรือบ่พี่น้อง เพิ่นย้านใส่บ่ครบเนาะ ตอนนี้เพิ่นยกขันอยู่เนาะพี่น้องยกอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็มอบหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็สิเว้าค่าดองอะไรพี่น้องว่าเท่าใดสินสอดเท่าใดเนาะคำจักบาทเงินเท่าใดพี่น้อง งัวตายควายเป็นคำบาทหนึ่ง คนมาจนเต็มเฮือนเนาะพี่น้อง พี่น้องหลาย มาพังนำกันพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ ต่อค่าดองกันอยู่เนาะ
7 ล้าน นะ ก็เขาให้ได้สิ เขาก็ดีเร็วมันชื่อได้ขนมเจ้า
15 ล้านพี่น้อง ผู้แลบัตรแล้วผู้แลสาวบิวสิสรุปค่าดองเนาะพี่น้องค่าดองเท่าใดถอกเท่าใดทอดเท่าใดเนาะ มีหยังแหน่เนาะพี่น้องผู้แลบัตรเพิ่นเว้าแล้วพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ยังพากันเว้ากันอยู่เนาะ บัตรสรุปผู้แลบัตรสิจบคลิปสาวบิวสิสรุปให้ พี่ให้น้องหรือ FC ฟังเนาะเพื่อสิได้เป็นอัน เคยลาวพี่น้องก็ พังเอาเนาะว่ามีหยังแหน่แหละพี่น้อง
จบ ให้มันจบอยู่หันได้ดองเลย เจ้า ว่าเขาจะเฮ็ดให้มันมีของเนาะ พวกที่มีแฮง ไปพูดกับผมเมียมันคือเก่ากันแล้ว
ตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังเว้ากันอยู่เนาะพี่น้อง
เรื่องนี้นี่เรื่องการนำส่งเนาะไผ่นางห้างไก่ ทั้งเจ้าโคตรลุงตาเมื่อขึ้นเรือน มีเงินขวางผ้าเข่า
ใช้เวลาเนาะ
มีไก่แม่ผัก
เงินอะไร
เงิน
มีฮอดไก่แม่ผัก
บ่หลายปานนั้นบ่ ไก่แม่ผักเพราะว่ามันใกล้มันไกล คันบอลอื่นก็ไกลแน่เนาะอันนี้ใกล้ๆ300,000ขวางผ้าเข่าไก่แม่ผักหนึ่งโต
ไอ้ เงินความเขา
300,000
ใช้เวลาตัวหนึ่ง
แห่เมื่อเด้ ในนั้นมันมีผู้คนเอาลึกบ่ได้
ตอนนี้ก็เฒ่าแก่ทางฝั่งอันฝ่ายหญิงฝ่ายชายเพิ่นก็ตกลงปลงใจกันแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เว้าค่าดองกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่าดองเพิ่นก็15 ล้านพี่น้องคำบาทหนึ่งเนาะงัวตัวหนึ่งพี่น้อง หลังจากนี้เพิ่นก็สิ ผูกแขนระหว่างฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนาะ อันนี้ก็เป็นผ้าขวัญน้อยพี่น้องแต่ตอนนี้ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเพิ่นก็ สิมาผูกแขนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กะเกียมและเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเจ้าบ่าวเนาะ อันนี้ก็เจ้าสาวพี่น้องนี่ผู้เปียผมนี่เนาะอันนี้ก็เจ้าสาว บัดนี้เพิ่นก็สิเข้าพาขวัญนำกันเนาะพี่น้อง
เออสร้าง
ผูก ผูกก่อนดิ ไปนี่เลยนะ ผูกแล้วไล่แล้วไล่กันไป เรียนกันไป มาก็เรียกพี่ ย้ายเข้าทางหลังนี่ มาเลยมาทางนี้ ผูก
เอากันบ่เอากันแท้
เอากันแท้ เอากันได้ที่มาขาเลยเอากันแท้บ่
เอา
เด้อไอ้น้องเด้อ เอากระแทกเอาแล้วจะยกขันข่าวมาเลยครับเอากระแทกเอาแทกโว้
ว่าอย่าวุ่นวายนะน้องนะ อย่าวุ่นวาย
จับมาได้ ไปขึ้น ยาขึ้นอันนั้น ไปได้ เอาจกจะได้อันนั้นข่าวหัน เอา
จกเลย จกเลย ดูขนาดผ้าห้องดูไปไกลแล้วบัดนี้ ทุกขนาดผ้าห่มกัน พากันเฮ็ดกันສ້າງໄດ້ที่ได้ที่ดี ขวาง พ่อแม่ก็ได้จากเพิ่งพาอาศัยได้
ใช้ถูกหัน
ใช้แล้ว ใช้ได้เฮ้ยมัน
มาแล้ว ใช้สมพรคุณสบา ใช้สมพรสอน คือเอา
ลูกไปช้อน
เอาขนมขออนุญาต
ฝ่าย
อ้ายใหญ่ อ้ายใหญ่
แก่ มันก็จะห้อง เน็บใช้มันก็
ใช้เป็นแก้วหรือบ่ เป็นบ่เคยก็ยันเจ้านึกว่าเคยกิน ว่าจะให้เคยกินเป็นแก้วหรือบ่
เบิ่งเรื่องบ่ดีเด้อ หมากทวน สุรี และตะดอง เบิ่งอ้าย
เบิ่งไง
ตั้งใจเด้อ อยู่เฮือนเฮา ต้องเฮ็ดต้องสร้างเด้ พ่อแม่ใช้เฮานี่แหละ เฮามีเหื่อมีแฮงเป็นเฒ่า เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งพุ้นเบิ่งพี้แล้ว เบิ่งหน้าคอยหลังได้ ให้เป็นเฮือนเป็นซาน นับแต่มื้อนี้ต่อไป เป็นผัวเดียวเมียเดียว มันยืนเอา
ผูกแขนแล้วเนาะ
ได้ไก่เขาก็เว้นใส่มือใส่
ใส่เลย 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 เดียวแล้วตอนนี้ จะมาเงินเด้อ สุขภาพพลังเลยเนาะ ดีกว่าแรงแล้ว
มาเบิ่ง
นี่มานี่ ได้สิได้เฮ็ด ได้สิได้กิน เจ้าเฮ็ดเจ้าหา นอนอยู่ซื่อๆ มันบ่ได้กินเลย แต่นี้ต่อไปเด้อ ฮู้จักต่ำ ฮู้จักสูง ฮู้จักพ่อจักแม่ ตกพะแลงแต่งพางาน คนเฒ่าแล้วก็อาศัยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าได้ แต่นี้ต่อไป
เราจักแต่เฮาบ่ได้ ยังข้าวพรกินอยู่
ไปมาสินอนกินงางงางก็บ่ถืก เคยมาก็บ่เฮ็ดหยังหากิน เอาได้ นอนเฉยอยู่ เวียกหยัง จักจะเวียก จักเวียกบ่ได้
ได้เวียกบ่ได้เวียกเนาะ เวียกได้
ตอนนี้สาวบิวกะได้ขึ้นมาแต่เฮือนอันขอเจ้าบ่าวเจ้าสาวหั้นแหละเนาะพี่น้อง ขอบ่าวขอสาวหั้นแหละเนาะ ค่าคันขอเพิ่นกะ 500,000 พี่น้อง แล้วกะถอกก่อนกะ 1 ล้านกีบเนาะพี่น้อง บ่แม่น 1 ล้านบาทเนาะ เงินค่าดองเพิ่นกะ 15 ล้านพี่น้อง ถอกแล้ว 1 ล้านกะยังอยู่ 14 ค้างเมี้ยนหั้นแหละเนาะ ประเพณีของลาวเฮาพี่น้อง มีหน่อยกะถอกหน่อย มีหลายกะถอกหลายพี่น้อง ค่าดอง 15 ล้าน แล้วก็คำบาทหนึ่งเนาะ งัวโตหนึ่ง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวบิวแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านเด้อ